หนัก โคตรหนัก คือเราเคสอย่างใหญ่ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ xcrosz อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ วันนี้ผมอยู่กับกล่องที่มันใหญ่มากด้านในทุกคนน่าจะเดาออกแล้วมันคือเคสคอมพิวเตอร์ครับมันคือเคสคอมพิวเตอร์ของ ASUS ที่เขา collab กับแอนิเมชันชื่อดังอย่าง Evangelion มาดูตรงนี้ เห็นโลโก้หน้ากล่องไหม วันนี้ผมได้เครื่องมารีวิวนะครับก็คือแบบอยากเห็นกับตาตัวเองว่ามันจะสวยขนาดไหนนี่ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะเดี๋ยวเราแกะกล่องก่อนแล้วกันไม่รอช้านะเปิดดูเลยนะเรื่องสเปคอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยพูดกันขอดูหน้าตามันก่อนใครที่เป็นแฟนคลับ Evangelion ผมคิดว่าน่าจะถูกใจนะเพราะผมได้ยินข่าวลือมาว่าแบบเครื่องมันสวยมากถ้าหนักขนาดนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเคสใหญ่ชัวร์เลย มาละโฟมกันกระแทกอย่างดีมีผ้าห่อข้างในด้วยเอาล่ะ พร้อมยัง ฟึบ ว้าว ว้าวสีม่วงเขียว ตามแบบฉบับอนิเมะ Evangelion ถามว่าผมเคยดูไหมผมไม่เคยดูหรอกแต่ว่ามันสวยจริงๆคือผมไม่ได้รู้เนื้อเรื่องหลักอะไรมากมายอะนะแค่รู้ว่ามันสวยถ้าเกิดว่ามันเป็นธีมอนิเมะที่ผมชอบผมก็คงแบบร้องว้าวอะแต่มันสวยจริงๆโอ้แล้วเคสแบบ หนักพอสมควรเลย ฮึบ ฮึบ เชดเขียวม่วงทั้งเครื่องโห นี่ยังไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวผมยกขึ้นโต๊ะเลยยกขึ้นโต๊ะเปิดให้ทุกคนดูเลย อึ๊บ โอ้ my god สวยจริง สวยเลยอะเคสนะครับเป็นของ ASUS เนาะด้านหน้าตรงนี้จะมีแผง panel ให้เสียบ USB ปุ่ม power อยู่ตรงนี้เสียบไมค์เสียบหูฟังปุ่มกด reset ตรงนี้ก็มีสายเชือกมัดมาให้อย่างสวยเลย ROG X Evangelion Project นะครับ Project EVA 01 สวยสวยจริง ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เซตนี้นะครับอันดับแรกเลยคือก็จะต้องเป็นเคส ASUS X Evangelion ก่อนแต่ว่าของภายในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเริ่มจากเมนบอร์ดก่อนละกัน ROG Maximus Z690 Hero นะครับ EVA Edition ก็คือบอร์ดตัวนี้ใส่อยู่ข้างในแล้วเรียบร้อย หน้าตากล่องแบบนี้นะครับสุดยอดเป็นซีรีส์ Z6 แล้วนะครับ การ์ดจอครับก็เป็น Evangelion เหมือนกันเป็น ROG Strix Gaming EVA Edition นะครับเป็นตัว 3080 การ์ดจอตัวเดียวกับคอมผมเลย แต่ตัวนี้มันดูเท่กว่า <laughs> มันเท่กว่าจริงๆน้องมันสวยมากเลยอ่ะเราอาจจะยังไม่ได้เห็นภายในชัดเดี๋ยวเราค่อยเปิดทีเดียว และอันนี้ครับ Liquid Cooler เป็น ROG Ryujin 360 ARGB EVA Edition นะครับ ก็คือตัวทำความเย็นข้างในนั่นแหละ ตัว Liquid Cooling นะครับ ตรงกลาง โอเค เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กแล้วมาเปิดเครื่องกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์แล้วนะ อันนี้แค่เปิดสวิตช์ power supply เฉยๆนะ โอ้โหดูด้านในดิ เป็น RGB แล้วก็เป็นรูปหุ่น Evangelion 01 ครับ ตัว Cooling นี่แบบทำมาอย่างเท่อะเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้แบบมันไปขนาดนี้แล้ววะ แค่ Liquid Cooling คือแบบ มันโคตรสุดยอด อะไรผมจะรอเปิดเครื่องแล้วทุกคน เราจะเห็นภายในกันชัดๆ ผมจะเปิดติดไหมอะถ้าเกิดว่าผมไม่ใช่เจ้าของคอมเครื่องนี้ มันเหมือนแบบในเมะไง ที่แบบว่าถ้าไม่ใช่เจ้าของหุ่นขับไม่ได้ ไม่น่าเกี่ยวนะ ปึ๊บ บ้า โหสวยจริง สวยจริงจัง เท่ โคตรโหด แล้วมันสวยมาก แรมใส่ของ G-Skill นะครับ ให้มันเข้ากับธีมของ RGB แล้วด้านขวาตรงนี้เขียนว่า Republic of Gamers เป็นสโลแกนของ ASUS เขาการ์ดจอเป็น 3080 นะครับ ตรงนี้ก็สลักเป็นเขาเรียกว่าอะไร แถบเขียวๆ ของ GeForce RTX เป็น ตัว Evangelion Edition เขาก็จะมีโลโก้ขึ้นมา เป็นการร่วมมือกันกับ Evangelion กับคาระนะครับ พัดลมของการ์ดจอรู้สึกจะเป็น 3 ตัว โห แล้วไฟ RGB คือแบบ เหมือนอยู่ในหุ่น EVA เลยอะ ตัว power supply เนี่ย เท่าที่ผมได้บีฟมาครับ รู้สึกว่าจะเป็น ROG Thor 1000 วัตต์ Platinum 2 EVA Edition Power Supply นะครับ ก็การตกแต่ง ROG Thor 2 Platinum เนี่ย ก็คือเราสามารถหาซื้อได้นะ เราสามารถหาซื้อได้ แต่ว่าเขาไม่ใส่ไว้ในเครื่องนี้ ก็คือความเจ๋งของเขาเนี่ยก็คือระบายความร้อนแล้วก็เสียงที่เบามากๆนะครับ ไม่ว่าอยู่ในระหว่างการต่อสู้ที่มีความต้องการมากที่สุดจากฝ่ายตรงข้ามสคริปต์เขียนนี้จริงเหรอ อ๋อ อารมณ์แบบเรากำลังเล่นเกมอยู่แล้วแบบคอมมันทำงานไง มันก็แบบไม่ได้มีเสียงดังมากนะครับ ส่วนตัวเคสนะครับ ตัวเคสคือ ROG Strix Helios EVA Edition Cases นะครับผม ก็คือเป็นเคสขนาดกลาง ขนาดกลาง นี่คือเคสขนาดกลาง นี่กลางจริงเหรอ เป็นเคสระดับพรีเมียมเลยนะครับ ที่มีกระจก 3 บานก็คือตรงนี้ ข้างหลัง แล้วก็ ด้านหน้า นะครับ นี่ดูด้านหน้า สวยมาก หู ดูดิ มันจึ้งมากแม่ มันจึ้งมากค่ะ ดูดิ โอ้ยโคตรสวย นั่นแหละครับ เขาก็ออกแบบมาให้มันเข้ากับธีม Evangelion จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เคสนะ มันก็จะมีคีย์บอร์ด มีแผ่นรองเมาส์ด้วยนะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์ gaming gear อื่นๆ แต่ว่าเราไม่ได้ของมารีวิว เราได้แต่เคสมา เดี๋ยวผมจะลองเปิดเกมเล่น แล้วก็เช็คประสิทธิภาพดูว่า มันจะโหดขนาดไหน จะสวยแต่ภายนอกอย่างเดียวไหมเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูกัน Let's go แบม setup เสร็จแล้วเรียบร้อย เสียดายตรงที่ว่าเราไม่มีคีย์บอร์ดเซต Evangelion ของเขา จริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีเซตของเขาอยู่นะ เดี๋ยวผมจะอ่านชื่อให้ฟัง นอกจากที่เป็นเคสคอมการ์ดจอ แล้วก็ตัว cooling เนี่ย ก็จะมีตัวมอนิเตอร์ด้วยนะครับ ตัวมอนิเตอร์จะเป็น ROG Strix XG 27 AQM นะครับ น่าจะเป็นลาย Evangelion นี่ตามนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ตัว ROG Delta S EVA Edition Gaming Headset ก็คือหูฟังนะครับ แล้วก็มีเสื้อด้วยนะครับ เป็นเสื้อกับสเวตเตอร์นะครับ ROG X Evangelion นะครับ สินค้าตามภาพนี้เลย แต่เสียดายนะครับ เราไม่ได้มารีวิว แต่เราได้เครื่องมาจริงๆก็ดีแล้วแหละ และเกมที่เราจะมาลองเล่นกันนั่นก็คือ PUBG นะครับ ผมคิดว่าเป็นเกมที่รีดประสิทธิภาพได้มากๆเลยนะครับสำหรับการเล่นเกมกราฟิกสูง ผมปรับเป็นแบบ full screen นะ แล้วก็ภาพเนี่ยจัดแบบสูงสุด แต่จริงๆ เวลาผมเล่นเนี่ยผมจะปรับ low นะครับ เพื่อ FPS ที่สูงสุด แต่ว่าอันนี้เราจะรีดประสิทธิภาพกัน motion blur เปิดก็ได้ เราลองไปเล่น Deathmatch กันเนาะเล่นง่ายๆเนาะถ้าเกิดว่าเล่นทั้งเกมคลิปคงยาวอะแต่จริงๆนะครับ เสียดายที่เราไม่ได้แบบเซต gaming gear มารีวิว ไม่งั้นผมคงแบบกรีดการ์ดวีดวายมาก แต่มันสวยจริงๆ คุณดูคุณก็มาดูอีกรอบ มันสวย มันสวยมาก ดูดิ มาแล้วครับ Deathmatch M4 นี่แหละ โอ้ ไม่เล่น PUBG นานกันนะเนี่ยโหโคตรลื่นอ่ะ อุ้ย F อุ้ยมันลื่นจริง ดูดิ ไม่มีกระตุกเลย ปรับเมาส์ก่อนโหโคตรลื่น แต่สบายๆเลยอ่ะ เล่นเกมสบายครับ เซตนี้ด้วยการ์ดจอที่เขาเป็น 3080 ด้วยแหละ คือ 3080 ธรรมดามันไม่สะใจไง ต้องเป็นแบบเซต EVA แจ่มแมวแวววับมาก ใครชอบสีเขียวม่วงนะ แจ่มนี่มันด่านอะไรวะเนี่ยมันด่านทางตรงเหรอ นี่คือเจอซัดกันแล้วเหรอเนี่ย อะไรครับเนี่ย เอ้ย อะไรกูโดนระเบิด เอ้ากูเจ็บ เอ้ากูตาย สมจริงจัด อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันโหมดปาระเบิดหรือโหมด deathmatch ยิงกันกันแน่วะเนี่ย ไม่ไหวแล้วครับ เราต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับผม มาดิได้1 kill kill แรกเรามาแล้วว่ะ โอ้โหโคตรเยอะ แต่เล่นลื่นนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ผมมีปัญหากระดาษเนี้ย คือมันเป็นทางตรงไม่มีทางได้แบบซิกแซกอะไรเลย ดูดิ เกิดมากูยังไม่ทำเรื่องยิงกูตายแล้ว What the fuck คอมมาแรงครับ แต่ฝีมือคนเล่นมันแบบนั่นแหละ ไม่เล่นนานเนี่ยครับจี เอาจริงละ ไม่ไหวละ เออ อย่างนี้ได้อยู่มา เมาส์ไม่เร็วเกิน เล่นลื่นครับ สบายๆ ไม่มีปัญหาเลย ผมว่าเกมเมอร์เรามี 2 สายนะครับ เน้นใช้งานกับเน้นสวย ถ้าใครที่แบบเน้นสวยงาม และชอบอีวาเกเลียนอยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำบอกเลยดีจริง ดีจริงฮะ มาดิ3 kill แล้ว แต่เรื่องของสเปคคอมมันก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันลื่นจริงวันนี้เรามาโชว์แบบความสวยงามเฉยๆว่าแบบเขาออกแบบมาได้ดีจังวะทำไมเขาแบบมีไอเดียในการทำคอมได้ขนาดนี้ในฐานะคนที่เป็นแบบว่าเป็นคนประกอบคอมอะเห็นแล้วแบบยังว้าว โอ้โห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 สงครามระเบิด deathmatch ด่านนี้มันอะไรกันวะเนี่ย สวยสวยมากทุกคนเป็นอะไรที่สวยมากนะครับเรามาดูกันอีกรอบสำหรับเซต Evangelion นะครับ ROG X Evangelion นะครับเป็นการ collab ที่ลงตัวเลยจริงๆด้วย คอนเซ็ปต์ที่ว่าเขาเป็นหุ่นยนต์ไง พอเป็นหุ่น Evangelion แล้วเนี่ยเอามาผสมผสานกับเคสคอมเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนว่ามันตรงคอนเซ็ปต์เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนชิ้นส่วนหุ่นยนต์ชิ้นส่วนเหล็กอะไรเงี้ยเหมือนกันนะครับออกมาสวยมากจริงๆ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับสินค้าก็จะใกล้วางขายแล้วแหละยังไงก็ติดตามตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับทุกคน วันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม